พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวครับพี่น้องครับ ข้าวทุ่งนี้ก็กำลัง จะกลายเป็นสีทองครับพี่น้องครับ แต่ข้าวล่มครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับข้าวล่มนี่ โอ้ นะครับ แต่ล่มก็บ่ยากดอกพี่น้อง นะครับ เพิ่นใช้รถเกี่ยวดอก <laughs> คันคนเกี่ยวอาจสิ เมื่อยอยู่นะครับ อีกบ่โดนครับพี่น้องอีกจัก สิบห้ามื้อนะครับก็ เหลืองนะครับเหลืองทองแล้วนะครับ พร้อมเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ยามมื้อแลงนี่ครับนี่ครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน อันนั้น หนองเรือขว่ำนะครับนะครับข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ หม้องเก่านะครับ หม้องเก่านี่ หน้าทุ่งนี่แหละนะครับ ยามมื้อแลงบรรยากาศนะครับ ติดแดงครับพี่น้อง นะครับวิดีโอ ถ่ายลงไปก็ถูกการ ระงับนะครับการสร้างรายได้คือเก่าแต่ก็ ลงไป นะครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนี่ครับ โอ้อีกบ่โดนครับอีก นะครับ สี่ห้ามื้อนี่ก็เหลืองนะครับเต็มธงแล้วนะครับ นะครับนี่ครับความสวยงามเนาะนะครับ นี่บรรยากาศข้างบ้านเพิ่นนี่แหละบ้านเช่า นะครับ นี่ เดี๋ยวมื้อเกี่ยวกะเดี๋ยวสิมาอัปเดตถ้าเพิ่น มื้อครูสออยู่นะครับ นี่ เพิ่นอาจสิเกี่ยวมื้อ ที่ครูสออยู่พอดีก็สิอัปเดตคือเก่าเนาะนะครับเอ้า ให้เบื้องต้นพี่น้องเบิ่งนะครับวิดีโอ อ่า งามๆนะครับยามมื้อแลง บรรยากาศ อยู่ณเคียงนาและป่าอ้อยนะครับมองเขียวๆนี่คือป่าอ้อย นะครับเป็นหยังคือบอกว่าเคียงนาเพราะเนี่ยครับมันอยู่ใกล้กับ นาก็เลยเคียงนาณ บ้านเคียงนาเนี่ยครับและป่าอ้อยเนี่ยครับตรงนี้ นะ โอเคนะครับ นี่คือ <laughs> ความหมาย นะครับพี่น้องอาจสิได้ถามนะครับนี่ครับ อันนั้นก็เป็นบ้านคนอีกบ้านหนึ่งนะครับบ้านเพิ่น นะครับอันนี้ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตของเพิ่นบ่แม่นของครูสอ ฟังเสียงนกเขาพร้อมนะครับ นี่ครับ อืมเห็นไหมครับ มันม่วนนะครับ ยามมื้อแลง ประมาณสี่โมงแลงครับพี่น้องนี่ตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วล่ะไปหา สี่ห้าโมงแลงฟังเสียงนกเขานะครับ บรรยากาศ มื้อนี้ฝนตกลิ้นนะครับพี่น้องเด้อนะครับ ฝนตกลิ้น ก็สิเห็น อยู่ใบเขานะครับ มี น้ำฝนนะครับ ช่วงนี้นกก็หลายเด้อพี่น้องเด้อนก หมายถึงนกไอ้ นกกระจิบนกอิหยังพวกนี้มันมากินข้าวนะครับ จะลงป่าข้าวนี่ครับ อู้นกตัวหนึ่งอยู่ปลายไม้นะกล้องอาจจะซูมบ่เห็นดอก หุ่นครับ หุ่น เป็นนกเขาหรือนกเจ้านะครับน่าจะเป็นนกเขานะครับนี่ นี่ นะพี่น้องนะครับ บรรยากาศ ยามมื้อแลงนะครับเอ้า โอเคนะครับลาพี่น้องไปก่อนนะครับ วิดีโอกะ ถ่ายไป นะสิติดเหลืองติดแดงติดหยังกะสร้างมันเถาะ นะครับ โอเคนะครับเนาะนะครับ ประมาณนี้แหละครับ อยู่ดีกินแซ่บกินลาบงัวขัวไก่สบายดีสวัสดีครับ